ชมครับใบไม้นะครับมีกันทุกบ้านที่ปลูกต้นไม้นะครับ และสำหรับใบไม้วันนี้6กระสอบนะครับเรามีวิธีที่จะเปลี่ยนใบไม้เนี่ยให้เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้นะครับจะเป็น พื้นดินที่จะสูงขึ้นในบ้านของท่านนะครับมีวิธีการหลายวิธีการเหลือเกินนะครับในการที่เราจะเปลี่ยนใบไม้เหล่านี้โดยไม่ต้องเผานะครับโดยไม่ต้องทิ้งอีกต่อไป ง่ายๆนิดเดียวครับเราจะเปลี่ยนใบไม้กลับคืนสู่พื้นดินในเวลาอันรวดเร็วนะครับ คอยติดตามชมนะครับ ใบไม้จะกลับคืนสู่พื้นดินอย่างไรอันดับแรกครับเราเปิดหินขึ้นมาเลยนะครับกระเบื้องทางเดิน ก็เป็นอันว่าเราได้นำอิฐปูพื้นออกไปแล้วนะครับเราจะเห็นว่าดินบริเวณพื้นนี้นะครับพื้นดินที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็นดินออกสีดำดินอย่างดีเลยก็เนื่องจากว่าจุลินทรีย์จิตอาสากับใบไม้ชุดก่อนนะครับครั้งก่อนที่เราใส่ใบไม้ไปตอนนี้ย่อยสลายหายเป็นดินไปหมดแล้วนะครับ ด้วยกระบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์จิตอาสาด้วยแล้ววันนี้ก็เช่นกันครับเรามีใบไม้6กระสอบนำใบไม้ใส่เลยนะครับ นำใบไม้โรยเลยนะครับ นี่เราใช้ใบไม้ประมาณ1กระสอบครับเดี๋ยวเราจะปรับพื้นใบไม้ให้เสมอกันก่อนนะครับแล้วนำจุลินทรีย์มาราดและทับด้วยอิฐต่อไปครับวิธีนี้มันจะทำให้ใบไม้เนี่ยเป็นอาหารของต้นไม้บริเวณนี้ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับเราได้ใบไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราราดด้วยจุลินทรีย์ไว้นะครับ ราดจุลินทรีย์แบบนี้นะครับจุลินทรีย์ก็จะเริ่มทำงานเคลือบใบไม้และทำการย่อยสลายนะครับ ราดให้ทั่วเลยนะครับด้วยจุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าว วิธีนี้ครับเราจะเปลี่ยนใบไม้ให้เป็นปุ๋ยเป็นดินที่ไนโตรเจนและมีฟอสฟอรัสสูงกลับคืนสู่พื้นดินเป็นอาหารของต้นไม้นะครับขั้นตอนต่อไปปูด้วยอิฐเลยนะครับ ในพื้นที่2ตารางเมตรนะครับเราสามารถ เปลี่ยนใบไม้จำนวน1กระสอบเต็มๆนะครับให้คืนกลับสู่พื้นดินก็ใช้เวลาประมาณตั้งแต่อาทิตย์หนึ่งขึ้นไปเราจะเห็นว่าจะมีรากใบไม้ขึ้นมากินเลยนะครับแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะประมาณเดือนเดียวครับเขาจะย่อยสลายเป็นดินกลับสู่พื้นดินตรงนี้ไปนะครับสิ่งไหนที่มันยังนูนอยู่ก็จะยุบเสมอกันไปหมดนะครับนี่คือวิธีการที่เราจะดูแลธรรมชาติด้วยการไม่เผาใบไม้ไม่ทิ้งใบไม้เปลี่ยนพื้นดินบ้านเราให้สูงขึ้นโดยใช้วิธีการนี้ครับก่อนหน้านี้เราใช้ราดจุลินทรีย์ลงไปแล้วครับปรากฏว่าใบไม้นี่จะมีความอ่อนนุ่มแล้วครับเห็นไหมครับ ง่ายไหมครับแบบนี้ง่ายไหมครับต่อให้มีใบไม้มากขนาดไหน ก็ไม่พอที่เราจะจัดการพื้นดินพื้นบ้านเราจะสูงขึ้นครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ กับใบไม้1กระสอบโดยใช้พื้นที่2ตารางเมตรตรงนี้ครับเป็นไงฮะสวยงามไหมครับขึ้นไปยืนเนี่ยถ้าไม่รู้เลยครับว่ามีใบไม้อยู่ข้างใต้แต่กลับมีความเสมอและสวยงามขึ้นนะครับกรณีที่ยังมีใบไม้อยู่อีก5กระสอบนะครับเดี๋ยวเราจะมอบหมายให้พนักงานของเรานะครับจัดการคืนใบไม้ลงสู่พื้นดินในอิฐทางเดินนี้ทั้งหมดครับเรียกว่าไม่พอแล้วครับ6กระสอบ ต้องใช้หลายสิบกระสอบเลยนะครับคืนใบไม้กลับสู่พื้นดินยาวเป็นแถวไปถึงทางด้านนู้นเลยนะครับ นี่แหละครับต้นไม้ที่อยู่สองข้างทางถึงได้ปล่อยรากลงมาหากินนะครับมากินใบไม้ที่กลายเป็นดินนะครับ ง่ายๆแบบนี้ไม่ต้องเผาใบไม้แล้วนะครับคืนกลับสู่พื้นดินแบบง่าย แล้วนี่คือ ล้อยางรถยนต์กำจัดเศษอาหารแบบ infinity เป็นไงครับท่านผู้ชมขยะหายไปไหนครับขยะยุบตัวลงไปพร้อมเป็นดินครับเร็วมากๆสำหรับท่านติดตามใน YouTube นะครับจุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าวดูย้อนหลังไปแล้วท่านจะเข้าใจว่าโอ้มันง่ายขนาดนี้ใช่หรือเราไม่ควรทิ้งเศษอาหารอีกแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นดิน เปลี่ยนเป็นดิน แล้วก็หายไปหมด หรือ จะให้มันไม่หาย เราไม่ต้องคว่ำลงไม่ต้องคว่ำลงพื้นดินนะครับเปลี่ยนให้เขาเป็น ดินแบบนี้นะครับแล้วก็ทางด้านนู้นอีกเยอะมากครับ แล้วก็ทางด้านนี้ ดูสิครับ ดินที่เกิดจากเศษอาหาร นำมาทำอะไรนะครับเยอะมากมายจริงๆครับ นี่นะครับดินที่เกิดจากเศษอาหาร ขอนำเสนออย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ และตรงนี้ดินที่เกิดจากใบไม้ล้วนๆเม็ดลูกยอก็งอกมาเพราะเราใช้ใบลูกยอต้นลูกยอเปลี่ยนเป็นดินนะครับ ติดตาม ชม ลุงอ๊อด ผลิตจุลินทรีย์จิตอาสาได้ในจุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าวนะครับมีอยู่ใน YouTube ให้ทุกท่านได้ชมแล้วนะครับสวัสดีครับ ครับ ถ้าเรามารณรงค์นะครับแล้วก็มาสอนพนักงานในหน่วยงานของเราที่ดูแลเกี่ยวกับขยะหรือดูกับเกี่ยวกับใบไม้นะครับเขาก็จะต่อยอดพัฒนาการคืนสู่ ใบไม้สู่พื้นดินนะครับ จะเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็เขาจะทำอย่างต่อเนื่อง นะครับเรียกว่าใบไม้มีเท่าไหร่นะครับเจ้าหน้าที่ของเรานะครับก็จะปล่อยลงสู่พื้นดินหมดพื้นดินสำนักงานของท่านก็จะ สูงขึ้นต้นไม้บริเวณสำนักงานของท่านก็จะงดงามโดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเพราะใบไม้ก็จะย่อยสลายตัวเองนะครับให้กลายเป็นปุ๋ยเป็นดินครับแล้วเรามาดูนะครับใบไม้แต่ละที่ มันมากมายขนาดไหนเนี่ยนะฮะพนักงานของเราเนี่ยกำลังกวาดออกมาเห็นไหมครับท่านผู้ชม เมื่อความรู้ที่เราถ่ายทอดออกไปแล้วพนักงานของเราก็บอกยิ้มเลยหวานหมูเดี๋ยวผมจัดการให้ไม่ต้องห่วงครับเห็นไหมครับใบไม้เยอะแยะไปหมดนะครับเรามารณรงค์กันไม่เผาใบไม้ทุกครัวเรือนทุกครอบครัวกันเลยนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 12 ธันวาคม 2566 นะครับ ทุกท่านอยู่กับลุงอ๊อดที่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรครัวเรือน บ้านลุงอ๊อดสารยานี่นะครับ วันนี้ลุงอ๊อดมีคิวที่จะเดินทางไปศูนย์การเรียนรู้จุลินทรีย์จิตอาสา ที่ฟ้าใสรีสอร์ทกำแพงแสนครับในเนื้อที่ 80 ไร่ ซึ่งเราจะต้องนำจุลินทรีย์ ที่นี่ไปเติมที่นั่นด้วยนะครับให้มีมาตรฐานเดียวกันนะครับ สำหรับจุลินทรีย์ที่นี่นะครับเมื่อวานนี้ก็ ลุงอ๊อดก็ได้ขนไป เทในน้ำนะครับที่หน้าวัดยานเวศกวันนะครับก็ยุบไปนะครับยุบไปแล้วลุงอ๊อดก็เติมน้ำ แล้วก็คน ในขณะเดียวกันบางทีก็ไม่ต้องคนก็ได้นะครับ เปิดน้ำประปาลงไปอย่างนี้นะครับ วัตถุประสงค์ที่ลุงอ๊อดต้องถ่ายวีดีโอบ่อยๆแบบนี้เพื่อให้ทุกท่านได้เรียนรู้ไปพร้อมกัน ว่าลักษณะจุลินทรีย์มันโตยังไงมันคนหรือเปล่ามันยังไงอะไรยังไงใช้สายยางแบบนี้ได้ไหม นี่ฮะ ดูนะฮะดูไปพร้อมๆกัน ภายในไม่ถึง24ชั่วโมงแค่เพียงไม่ถึงประมาณ10กว่าชั่วโมงครับ ฝ้าขาวเขาจะขึ้นได้เร็วมาก นี่คือคุณภาพจุลินทรีย์ที่พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา ขอบอกทุกท่านนะครับ ก้นถังก้นตุ่มทุกถังนะครับจะมีจุลินทรีย์อย่างน้อย1 ใน 4ของถัง ทำแบบนี้นะฮะเดี๋ยวลุงอ๊อดไป ฟ้าใสรีสอร์ทกลับมาเขาก็จะมีฝ้าสีขาวขึ้นเหมือนเดิม นะครับ เรามาดูถังนี้กันด้วยนะครับ บางท่านที่นำจุลินทรีย์ไปเลี้ยงนะครับและขยายถังในจำนวนมากๆนะครับแต่ก้นถังไม่มีข้าวอยู่เลยนะครับ มันจะเปราะบางและไม่ยั่งยืนนะครับเขาต้องมีรัง มีที่ขยายพันธุ์เขาอยู่ที่ก้นถัง ส่วนกลิ่นจุลินทรีย์ล่ะครับหอมสิครับ ดูไปพร้อมๆกันในช่วงเวลาที่เราอัดวิดีโอนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 นะครับ ธันวาคม 2566